สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม FIFA Online สามนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมอ้ำครับ อ่าโค้ชอ้ำแคทเกมครับผมอ่า เกม FIFA วันนี้ผมจะไม่มาทำอะไรหรอกครับ วันนี้ก็จะมาตีบวกครับตีบวกจะตีบวกห้านะครับผม คาซันโน่นะครับ กับระเดชนะครับผม อ่า เราก็จะเป็นแบบขั้นเป็นตอนนะครับผม เราไม่รู้จะชนกี่ครั้งหรอกครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมมานานงาน เดี๋ยวเดชผมนี่หัวใจวายแตกก็ร้องครับ ผมรักมันเหมือนกันนะครับคนนี้ ไม่รู้จะเสียอะไรแล้ว มีแค่แปดพัน ตอนนี้เหลือเงินถ้าแตกก็คือจบเลย ผมไม่มีผมก็ต้องเสียใจนะครับ อ่ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับผม กดเลยดีกว่า วัน เดือนปี คาสโน่โซสแค กระแสจิตไปจะติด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  ยายบวกห้าคาสโน่สุดยอดครับโอ้โห เต้นหน่อยเต้นหน่อยปั๊บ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 ความสำเร็จอ่ะ คาสโน่ตืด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 เจ้ตืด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 เจ้ตืด โอ้ยเฮ้ยติดได้ไงวะ โอ้โหโคตรโหดโคตรโหด ผมอ่ะ สุดยอด โอ้ my god yes โคตรโหดครับคาซาโน่ครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับผม ครับ มีคนแนะนำผมมาก่อนครับเป็นพี่โบกี้รายการหนึ่งนะครับผมก็ จบไปเพียงแค่นี้ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแต่รอยยิ้มนะครับโอเค จัดไปครับผม คาซาโน่ถ้ามี ถ้าใครอยากติดตามคลิปผมก็กด subscribe นะครับผม กดติดตามด้านล่างครับผม มีคลิปสนุกๆมาร่วมกันมาร่วมชมกันนะครับผมอ่าโอเควันนี้ก็ จบไว้แค่นี้นะครับผม goodbye ครับผม สวัสดีครับ